สวัสดีคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ที่เลื่อนฟีดไปเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่1ถึง15 พฤษภาเวลาดีต้องบอกเลยฟ้าเปิดสักทีดวงชะตาดีมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณค่ะ นะ1ถึง15 พฤษภาต้องบอกเลยนะคะเป็นช่วงเวลาดวงเปิดฟ้าเปิดนะมีโอกาสว่าแต้มบุญจะทำงานแต้มบุญจะส่งผลดวงชะตาชีวิตให้ดีขึ้นเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทั้งเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานธุรกิจการเงินและก็รวมไปถึงในเรื่องของความรักด้วย ช่วงที่ผ่านมาหนักหนาสาหัสเหมือนกันเนาะนะคะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมันไม่เป็นไปดังใจมีติดขัดอึดอัดใจหลายสิ่งหลายอย่างนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าบางครั้งบางทีเนาะมันมีความรู้สึกเหมือนผิดที่ผิดทางผิดที่ผิดทางติดขัดอะไรไปมากมายเหลือเกินเนาะแต่ต้องบอกเลย1-15 พฤษภานะดวงเปิดฟ้าเปิดนะคะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะสรรพเคราะห์เสนียดจันไรอะไรต่างๆหมดสิ้นไปแล้วดวงชะตาดีนะบุญบารมีวาสนาอำนาจวาสนามาเต็มเลยทีนี้นะมีโอกาสเหลือเกินว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภอำนาจวาสนานะตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีธุรกิจที่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามั่นคงนะมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตาของใครหลายๆคนนะส่งผลในเรื่องของการเงินก็ดีขึ้นด้วยมีโอกาสได้รับมรดกตกทอดได้เงินตกเบิกนะหรือมีคนเอาหยิบยื่นโอกาสดีๆทางการเงินนะเอาโชคเอาลาภเอาเงินเอาทองมาให้นะคะในเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลยอะไรที่ไม่ดีจบสิ้นไปสิ่งดีๆกำลังเข้ามาแทนที่หรือมีโอกาสว่าในช่วงเวลานี้เมื่อดวงชะตาความชีวิตเนาะของคุณดีความรักก็ดีตามไปด้วยในลักษณะในช่วงเวลา 1-15 พฤษภาคม 2567 นี้นั่นเอง ใครรักคำนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ